สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อย่าแยกกันล่ะ โพสต์แรกของเบลล่าหลังมีข่าวใหญ่ แม้ว่าทั้งคู่ยังไม่ออกมาบอกว่าเลิกลากันแล้ว แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ ไอ จี ให้กัน หรือแม้แต่ล่าสุด หลังจากคู่หวานอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวฮอตเบลล่ารานี เจอข่าวลือเลิกลากันแล้ว หลังคบกันมานานมากกว่า เก้า ปี โดยอ้างว่าคนวงในออกมาคอนเฟิร์มถึงเรื่องดังกล่าว ว่าทั้งคู่ลดสถานะเหลือแค่เพียงพี่น้องได้มาระยะหนึ่ง พร้อมทั้งเผยสาเหตุว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ได้พยายามปรับเข้าหากัน แต่ดูเหมือนจะปรับเข้าหากันไม่ได้ จนตัดสินใจว่าจะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวเซ็กซี่ ปางกันนรัน วงขจรไกล โพสต์ภาพบรรยากาศตอนที่แฟนหนุ่มอย่างแรปเปอร์ดังโต้งทูพี ขอแต่งงานกลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ แห่เข้ามากดไลค์ภาพดังกล่าวสูงถึง หนึ่งล้านไลค์ ทั้งเขียนข้อความแสดงความยินดีนับหมื่นข้อความ หนึ่งในนั้นก็มีคอมเมนต์แสดงความยินดีของเบลล่า ที่โพสต์ไว้ว่า อิ๋วคองเกตนะ แม่จันวาด ขณะที่สาวเบลล่ามาแสดงความยินดี ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าหลายๆคนก็ต่างเป็นห่วงเบลล่า และยังคงเชื่อว่าทั้งคู่ไม่ได้เลิกลากันอย่างที่เป็นข่าว ข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ